มันไม่ได้มีอะไรปกติแต่สิ่งที่ผมอยากจะเล่ากับท่านพี่น้องนะเป็นคำสอนของท่านนบีนะครับวันนี้ดูแล้วไม่จบ ไหนหายไปไหนแล้ว รอซาอินจุมะนบีบอกว่าอันนี้นบีเตือนชาวมุฮาจิรินเอาไว้ นะครับ อันเนี้ยนบีผมได้หะดีษบทนี้มาตอนที่เริ่มโควิดใหม่ๆมีคนโพสต์ลงมาเฮ้ยใช่เลยนี่ว่า นบีแม่นขนาดนี้เลยเหรอ นบีบอกว่ายาหะดีษนี้รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะท่านอิบนุอุมัรบอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยพูดกับบรรดาซอฮาบะห์ไว้ตอนหนึ่ง ยามะอชารัลมุฮาจิรินอ้าวชาวมุฮาจิรินทั้งหลายคือใครฮะชาวมุฮาจิรินก็คือชาวมักกะฮ์ที่อพยพมาสู่เมืองมะดีนะห์นบีเรียกว่าชาวมุฮาจิรินชาวมะดีนะห์ที่ให้การต้อนรับดูแลเรียกว่าชาว อันซอรอ่าแต่พี่น้อง คิซอลุนคัมส์ ห้าประเด็นต่อไปนี้ อิซาอิซาบตุลีตุมบิฮินนะ พวกเจ้าทั้งหลายจะต้องโดนนะ คัมส์ คิซอลุลคัมส์อุบตุอุบตุลีตุมบิฮินนะพวกเจ้าทั้งหลายจะต้องถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าเรื่องห้าประเด็นต่อไปนี้ วะอะอูซุบิลลาฮิอันตุดริกูฮุนนะ แต่นบีบอกฉันขอเลยขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้ห้าเรื่องนี้อย่าเกิดกับชนชั้นซอฮาบะห์เลยได้ไหม เกิดแน่นอนห้าเรื่องนี้เกิดแน่นอนแต่อย่าให้เกิดกับบรรดาซอฮาบะห์เลย เพราะอะไรเพราะนบีกลัวว่าซอฮาบะห์บางคนจะสอบไม่ผ่าน นั่นซอฮาบะห์นะ แต่ถ้าจะให้เกิดให้ไปเกิดกับคนรุ่นหลังๆนั่นไป ชนคนที่ฉันฝึกมากับมือเนี่ยนบียังบอกว่ามีบางคนจะไม่ผ่านถ้าโดนเรื่องห้าเรื่องนี้ไป เรื่องอะไรบ้างฮะ ลัมตัซฮรลัมตัซฮาริลฟาฮิชะตุฟีกอมินกัตฮัตตายุอลินูบิฮาอิลลาฟะชาฟีฮิมุตตออูนวัลเอาจาอุ อัลลตีลัมตะกุนมาดัตฟีอัสลาฟิฮิมเรื่องที่หนึ่งนี่ตรงประเด็นกับเรื่องเราเลยเหตุการณ์ปัจจุบันนี้เลยนบีบอกว่าลัมตัซฮาริลฟาฮิชะ ความชั่วร้ายฟาฮิชะเนี่ยเป็นความชั่วร้ายในแง่ของเซ็กชวล เรื่องของอะไร เรื่องทางเพศ ความชั่วร้ายความไม่ดีงามที่เกี่ยวกับเรื่องเพศไม่แพร่หลายหรือไม่เปิดเผยไม่เกิดขึ้นกับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด จริงๆไอ้ความไม่ดีเรื่องเพศเนี่ยเรื่องซีนาเนี่ยมันมีมาทุกยุคทุกสมัยสมัยนบีมีไหม มีไม่งั้นนบีจะห้ามเหรอ เรื่องขายตัวมีไหมสมัยนบีมีไม่งั้นนบีจะให้ใช้ให้เอาธงลงเหรอไอ้ธงที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยบ้านไหนขายตัวเนี่ยเขาจะมีธงในสมัยนบีอ่ะ บ้านไหนขายตัวเขาจะมีธงเออบ้านนี้ขายตัวไปซื้อบริการ เรื่องขายตัวมีมาตั้งแต่สมัยนบีไม่งั้นนบีจะห้ามเหรอเรื่องอะไรนะ มะฮรุลบะกี ค่าตัวของโสเภณีนบีห้ามเอามาใช้ใช่ป่ะเคยได้ยินไหมฮะ ค่าตัวโสเภณีค่าจ้างหมอดู อีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องโสเภณีเรื่องผู้หญิงขายตัวมีอยู่แล้ว แต่เกิดอะไรขึ้น ฮัตตายุอลินูบิฮาประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ไอ้เรื่องพวกใต้เตียงเนี่ยไอ้เรื่องใต้พรมเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มีแล้วยังเอามาเปิดเผย เดี๋ยวนี้เป็นไงท่านพี่น้อง มันมาในโทรศัพท์เลยนะ เคยรู้ไหม เคยรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้ มีเพจ จอง ใช่ป่ะ มีไหม มีนะ จองบริการ ดูก่อนใช้ได้ไหมจองแล้วไปเจอกันที่ไหนว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปซ่องแล้ว พูดกันตรงๆเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปอาบอบนวดแล้ว เขามีเรียกที่เรียกว่า ไซไลน์ พยักหน้าเออเริ่มรู้จักแล้วไซไลน์ คนคนคนสูงวัยหน่อยอาจจะไม่เข้าใจแต่รู้ไหมเดี๋ยวนี้มันถึงขนาดนี้แล้วมันขายผ่านอินเทอร์เน็ตกันแล้วนะ เดี๋ยวเมื่อก่อนเมื่อสักยี่สิบปีก่อนจะต้องไปต้องเรียกไปซ่องใช่ป่ะถึงจะเจอโสเภณีต้องไปอาบอบนวดถึงจะเจอโสเภณีใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้ นี่ไงที่นบีบอกว่าฮัตตายุอลินูบิฮาซุมมะยุอลินูบิฮาปัญหาคือมีความชั่วร้ายเกี่ยวกับเรื่องเพศไม่ว่าจะเป็นการขายประเวณีค้าประเวณีหรือว่าเพศเดียวกันเป็นไงเดี๋ยวนี้เพศเดียวกัน เป็นไง จะออกพรบแล้วนะ จะออกพรบอยู่แล้วนะ รู้ไหมเนี่ยเรารู้กันเปล่า อนุญาตให้ผู้ชายแต่งเพศเดียวกันแต่งงานกันได้แล้วให้มีการยอมรับทางสังคมในอิสลามเราเรื่องกฎหมายเราไม่รู้ เราไม่ได้มีหน้าที่แต่อิสลามเราห้ามเด็ดขาด มีลูกใครหลานใครบ้างไหมตอนนี้ เขาเรียกว่าข้ามเพศนะมีไหม มีไหม อย่าบอกว่าไม่มีนะผมสอนโรงเรียนประถมเนี่ยตอนนี้ป สี่ มีแล้วนะ มีไหม มี โรงเรียนประถมเนี่ยป สี่ อายุเท่าไหร่ สิบปีเดี๋ยวนี้ข้ามเพศไปแล้ว เป็นผู้ชายอยู่นี่แหละเข้าแถวตอนเช้าอยู่แถวผู้ชายเข้าไปนั่งในห้องเรียนแป๊บเดียวปากแดงไปแล้วป สี่ นะ ผู้หญิงเข้าแถวอยู่ผู้หญิงตอนเช้าอยู่แถวผู้หญิงป สี่ เหมือนกันปีที่แล้ว ใส่ผ้าคลุมหัวใส่ผ้าคลุมหัวทั้งวันเลยแขกเรานะ แขกเรา พอถึงพอเข้าไปห้องเรียนเขียนจดหมาย ถึงใคร ผู้หญิงด้วยกัน คบคนนี้อยู่ป สี่ เกิดอะไรขึ้นนบีบอกว่าไม่ ความความเลวร้ายความชั่วร้ายที่เกี่ยวกับเรื่องเพศไม่เกิดขึ้นกับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดจนกว่าแล้วหลังจากนั้นคนพวกนี้ก็เอาเรื่องพวกนี้มาทำอย่างเปิดเผยไม่อายฟ้าอายดินแล้วต่อไปนี้ ไม่อายฟ้าอายดินแล้วไม่รู้ไม่รู้แล้วว่ามันกาละเทศะมันรู้ว่าไม่ถูกไม่ควรเมื่อก่อนเขายังหลบหลบซ่อนๆใช่เปล่าเมื่อก่อนใครเป็นตุ๊ดนี่อยู่บ้านแมนแต่พอไปสังเข้าสังคมที่จะเป็นตุ๊ดใช่ป่ะ ใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงเป็นตุ๊ดตั้งแต่อยู่ในมุ้ง อยู่ในบ้านก็เป็นตุ๊ดแล้ว เป็นทอมตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วนบีบอกว่าอิลลาฟาชาฟีฮิมุตตออูนวัลเอาจา ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผิดวิปริตทางเพศ แล้วก็ ทำอย่างเปิดเผยเนี่ยนอกจากว่าโรคตออูนตออูนเนี่ยคือโรคที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโรคร้ายเขาเรียกว่าโรคอะไรกาฬโรคอ่ะ อ่าตออูนเขาแปลว่ากาฬโรคแต่ในที่นี้หมายถึงโรคติดต่อร้ายแรงเนี่ยจะเกิดขึ้นวัลเอาจา สมัยก่อนโรคที่เราบอกโอ้ร้ายแรงมากเลยโรคอะไรรักษาไม่หาย โรคเอดส์นั่นโรคทางเพศโดยตรงเลย โรคทางเพศโดยตรงเลยสื่อเขาเรียกว่าติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์เป็นส่วนใหญ่ทางเลือดทางโลหิตทางสารคัดหลั่งเอาพูดง่ายทางสารคัดหลั่งเป็นส่วนใหญ่ และส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สารคัดหลั่งก็มาจากเรื่อง เรื่องเพศทั้งนั้นเลย เห็นไหมเกิดขึ้นและรักษาไม่หายจนปัจจุบันนี้มีแค่ยากินเพื่อที่จะคุมระดับอะไร เชื้อไวรัสไม่ให้มันกำเริบเติบโตขึ้นแค่นั้นพอมาถึงสมัยนี้อัลลอฮ์ให้โรคแรงกว่าอีก ถามจริงๆว่าแรงไหม แรงไหมโควิดเนี่ยแรงไหม แรงไหม ถามจริงบอกจริงๆเลยนะว่าไม่แรง แต่ร้าย คำว่าแรงนี่หมายถึงเป็นแล้วตายเลย ถึงเรียกแรง แต่ความร้ายของมันก็คือมันติดง่ายมากแล้วมันไปแบบไม่ลืมหูลืมตาไปแบบหนึ่งไปสองสองไปสี่ไปเหมือนโดมิโนล้มอ่ะ เห็นไหมพม่ากลับมา ระบาดอีกรอบหนึ่ง คนไทย ติดไปเท่าไหร่นะ สามพัน กว่าคนใช่ไหมในประเทศ มันไปแบบไม่รู้เรื่องนี่แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆโรคไม่แรงเลย ติดติดโรคทั้งโลกอยู่นะประมาณเท่าไหร่ละสิบหกล้านใช่ไหม
ยี่สิบกว่าล้าน
ยี่สิบกว่าล้านทั้งโลกเนี่ยติดโรคเนี่ยอยู่ยี่สิบกว่าล้านคน
อินเดียกับบราซิลก็หกสิบล้านละ
ใช่ไหม ยี่สิบกว่าล้านคนแต่มีคนตายเท่าไหร่ มีคนตายเท่าไหร่ แค่หลักแสน คิดแล้วไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอัตราการตายน้อยกว่าโรคซาสมัยก่อนแต่ปัญหาของมันคือมันติดง่ายแล้วพอเวลาติดแล้วเนี่ยมันไปอย่างที่บอกอ่ะหนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่มันติดไม่ใช่มันไม่ใช่ติดแล้วหนึ่งสอง สองไปสามนะหนึ่งไปสอง สองไปสี่ สี่ไปแปด แปดไปสิบหก สิบหกไปสามสอง สามสองไปหกสิบสี่ มันติดแบบนี้เลยมันขยายออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามาเตือนเราเอาไว้จริงๆนี่คือบาลา เอาแค่ประการเดียวเอาแค่เรื่องเดียวเนี่ย บาลาเนี่ยบาลาเนี่ย เรารู้แล้วเราโดนทดสอบแล้วว่าเฮ้ยจริงอยู่เราอาจจะไม่โดนเราอาจจะไม่ใช่ตัวการที่จะทำให้เกิดเรื่องนี้แต่รู้ไหมเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องทำยังไงกับมัน อันดับแรกสาเหตุของมันรู้แล้ว เกิดมาจากความประพฤติที่ไม่ถูกต้อง เราก็ต้องแก้ไขก็ต้องแบบนี้แหละต้องเรียนต้องอบรมต้องดูลูกหลานของเราอย่างที่บอกนะวันเนี้ยเรามานั่งเรียนเนี่ยเราน่ะเต็มที่แล้วไม่มีปัญหาแต่มองย้อนกลับไปคนที่บ้านของเราบ้างไหม ได้กระผีกหนึ่งของเราไหม ผม นะ อ่าพูดง่ายๆผมก็เนี่ยมีมีมีกลุ่มแบบนี้แหละอยู่ที่คลองสิบเอ็ดเหมือนกัน นะตัวพรเคยเห็น กลุ่มของผมเนี่ยนะ แทบจะบ้านละคนมาที่บ้าน บางคนเนี่ยมาลูกยังไม่มาด้วยเลย แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าลูกจะจะไม่เอาด้วยนะแต่ว่ามีกิจกรรมอะไรเงี้ยลูกก็ยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่พ่อมาแม่มาโอ้พ่อนะ ชอบเลยไปบรรยายสอนที่ไหนเอาด้วยนะจะทำอะไรที่เป็นกิจกรรมเอาด้วยหมดเลยแต่พอลูกลูกไม่เอาท่านพี่น้องเป็นแบบนี้ไหมล่ะบ้านเราอะ เป็นไหม ลูกเอากับเราด้วยไหม เมียเอากับเราด้วยไหม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขแก้ไขตั้งแต่ในครอบครัวเราไปก่อนเหมือนที่นบีบอกยาอายุฮัลลดีเออเหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอายุฮัลลดีนะอามานูอะไร กูอันฟุสกุม พอเวลาจะแก้พอเวลาจะกันแก้ที่ใครก่อนกันที่ใครก่อน ตัวเราเองก่อน กูอันฟุสกุมตัวเองวะอะฮลีกุมแล้วก็ใคร คนในครอบครัวของเราเพราะถ้าเกิดเรากันครอบครัวนี้แก้ได้ครอบครัวนี้แก้ได้ครอบครัวนู้นแก้ได้ทุกครอบครัวแก้ได้หมดเราจะต้องแก้ตามไปแก้ให้ครอบครัวอื่นใช่ไหมไม่ต้องเพราะเขาแก้มาจากภายในของเขาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องเรื่อง นะเราจะต้องศึกษาการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเกิดขึ้นกับเราทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงนบีโดนมาเยอะกว่าเรายี่สิบสามปีที่เป็นนบีมายี่สิบสามปีที่เป็นนบีแล้วก็เป็นรอซูลมา โดนมาหนักหนาสาหัสกว่าเรานบีอายุบเป็นยังไงฮะนบีอายุบเป็นไง ฮะ อัลลอฮ์เคยเห็นคนที่เป็น อีสุกอีใสทั้งตัวไหมล่ะ นั่นเป็นแป๊บเดียวนะอีสุกอีใสเนี่ยเป็นอาทิตย์เดียวเนี่ยมันก็แห้งเริ่มแห้งใช่ไหม แต่ไออาทิตย์นึงเนี่ยเป็นยังไง นอนใบตองอ่ะเคยรู้จักนอนใบตองไหม โดนผ้าไม่ได้น้ำเหลืองแห้งนบีอายุบโดนทดสอบอยู่แบบนี้เป็นระยะเวลาหลายปีทั้งๆที่เป็นนบีนบียูนุส ดื้อไม่เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่เรื่องเดียวอัลลอฮฺเตือนยังไง ไปอยู่ในท้องปลาโดนโยนลงท้องทะเลเอาปลาไปกลืนซะนบีสุไลมานนบีสุไลมานนบีสุไลมานคือนบีที่มีอำนาจที่สุดในโลกดุนยานี้ตั้งแต่มีนบีมานบีที่ใหญ่ที่สุดคือนบีที่มีอำนาจบารมีมากที่สุดคือนบีสุไลมานปกครองครึ่งโลกนบีสุไลมานเคยสาบานว่าวันนี้นบีสุไลมานเคยพูดว่าวันนี้ นะนบีสุไลมานมีมีภรรยาหลายคนวันเนี้ยฉันจะต้อง นอนกับภรรยาร้อยคน แล้วภรรยาทั้งร้อยจะต้องได้ลูกชายออกมาเพื่อทำจิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์แต่ลืมกล่าวแค่ว่าอินชาอัลลอฮ์แค่นั้นเอง อัลลอฮ์ลงโทษนบีสุไลมานยังไงทั้งร้อยไม่ติดเลยติดมาแค่คนเดียวพิการ นั่นนบีของอัลลอฮ์นะ แล้วรับภาษาอะไรกับเรานะครับท่านพี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีศึกษาให้รู้ว่าบาลาที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากเราด้วยแหละ ส่วนหนึ่งมันมาจากคนรอบข้างเราด้วยแหละแก้ไขเริ่มจากตัวเราขยับไปโดยกว้างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเมื่อตะกี้เรื่องดอกเบี้ย ผมไม่ยอมอาจารย์บิดินยอมไหม ก็ไม่มีใครยอมหรอก นะแต่อย่าให้มันเกิดนะครับอ้าวครับ ดึกแล้วนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์อบิดี